นี้บุญหนาฝาคั่งมากเป็นการนัดอย่างกระทันหันแล้วก็มากันอย่างกระทันหันและมากที่สุดเท่าที่ผมเคยพบ ถ้าพูดไปแล้วผมเองก็ มาใกล้ชิดและดูแลในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะ ตอนนั้นมาอยู่ที่การนิคม แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาที่กรุงเทพน้ำท่วมใหญ่อยู่สองครั้ง ที่บ้านแถวพระโขนงนั้นพระโขนงนี่ท่วมเรียกว่าต้องพายเรือเลย แต่ที่นี่ ไม่เคยท่วมผมเรียนตรงๆไม่เคยท่วมเลยเพราะที่กรุงเทพท่วมนั้นมาจากน้ำเหนือ ที่นี่ จะมีน้ำขังหรือจะท่วมในช่วงสั้นๆมาจากน้ำฝน ต้องเรียนตรงๆมีน้ำฝนตกทุกท่านในที่คงมีประสบการณ์ เพราะการระบายออกไปเนี่ยมันอะไรอ่ะมีสิ่งกีดขวางอุปสรรคต่างๆบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ละแห่งมันไปไม่ทันแต่ก็ไม่นานแล้วก็ไม่ได้สูงมากไม่ได้ท่วมถนนพัฒนาหนึ่งเนี่ยไม่เคยท่วม นะครับไม่เคยเลย ที่ผ่านมาทั้งหมดจะเห็นว่าถนนสุขุมวิทขาเข้าเวลาน้ำทะเลหนุนทุกท่านก็คงจะเห็น น้ำทะเลหนุนเนี่ยตอนขึ้นมาเนี่ย ซีกนู้นเนี่ยน้ำขังแล้วบางทีถึงสามสิบเซน แต่ซีกด้านนี้ ไม่มี ก็แสดงว่ามันลากลงทะเลใช่ไหมพื้นที่ทางนี้โดยโดยระดับเนี่ยยังไงก็สูงกว่าทางทะเลสูงกว่าทางด้านดินที่ติดทะเล น้ำทะเลหนุนเนี่ยก็เป็นปัจจัยเดียวที่ว่าน้ำฝนตกหนักมาพอดีกัน ส่วนน้ำมาจากทางเหนืออย่างที่เจ้าหน้าที่ได้อธิบายเมื่อกี้เนี่ยมันมากระทบบริเวณนี้เนี่ยน้อยมากหรือแทบจะไม่กระทบเลย อย่างที่บอกว่าปั๊มละแวกแถวนี้ที่เขาเตรียมจะนำน้ำออกทะเลเนี่ยไม่มีน้ำจะให้เอาออกเพราะมันยังมาไม่ทันแต่ก็ทุกท่านก็คงติดตามข่าวแล้วกันนะครับผมฝากให้อย่างนี้ ติดตามข่าวอย่าได้ ใจเย็นเกินไปผมอย่างผมบอกพูดทั้งที่แล้วมาไม่เป็นไรนี่ติดตามข่าวไปเรื่อยๆเพราะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้ตัวแปรอื่นจะมีไหมแต่ความจริงเท่าที่ทราบมันก็มีอยู่สามน้ำนี่แหละครับก็มีน้ำทะเลน้ำฝนน้ำเหนือที่ไล่ลงมาที่ลงถึงที่นี่ แต่อย่างน้ำเหนือนี่ก็ เราก็ยัง ไม่ทราบเหมือนกันว่าการผันออกมาต่างๆเนี่ยแต่มันจะมากระทบทางบางปูน้อยมากบางพลีเนี่ยจะโดนเต็มๆนะครับเพราะบางพลีอยู่ใกล้ทาง คลองทางด้านนู้นบางบ่อแถวนั้นอย่างที่เจ้าหน้าที่ได้รายงานแล้ว ก็คงเป็นว่าพยายามติดตามดูแล้วกันและไม่ต้องไปรีบขวนขวายหาซื้อสายเซยแล้วครับตอนนี้มีเงินก็ซื้อไม่ได้มันไม่มี คนแย่งซื้อหมด นะครับแล้วก็เอามาก็ไม่รู้จะไปวางที่ไหนล่ะ เลิกแล้วก็จะจะต้องนั่นติดตามข่าวอย่างเดียวว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูแลบ้านท่านครับหลายคนอาจจะอยู่แถวกรุงเทพบางก็มี แถวถ้าโซนไหนสิบห้าเขตที่เขาบอกว่าอันตรายอะไรต่างๆก็ต้องระวังกันหน่อย นะครับก็คงคงเอ่อ ถ้าพูดไปคุณวิชาเองเหมือนกันก็มาอยู่นี่ผ่านเส้นทางสุขุมวิทมาเนี่ยยี่สิบสี่ปี นะครับผมเองถ้าพูดถึงมานี่ทุกวันทุกวันมาทำงานก็แค่สิบเจ็ดปีตอนนี้เหนือกว่าผมอยู่อีกเจ็ดปีอาจจะมีเรื่องเล่ามากกว่าผมครับเชิญไหม
ค่ะกราบขอบคุณท่านประจักษ์นะคะโอกาสนี้ก็เรียนเชิญท่านพี่วิชาเลยค่ะ
ครับขอบคุณท่านผอครับพี่ประจักษ์ครับคือผมมีส่วนกระทบก็คือ ก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่ผมก็เรียนขอถามว่าท่านผู้เกียรติในที่นี้มีใครบ้างที่มาอยู่ในคมเกินยี่สิบสี่ปีครับขอยกมือหน่อยนะฮะเกินยี่สิบสี่ปีครับช่วยยกมือหน่อยครับ โอ้โหโอ้ไม่ไม่ไม่มีไม่ถึงสิบคนเลยครับก็ดีฮะเพื่อจะได้เกิดความมั่นใจ คือผมเองก็เป็นคนกรุงเทพมหานครนะครับก็มาใช้ชีวิตการงานที่นี่ถึงยี่สิบสี่ปีเต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็มาทำงานที่นี่ก็ได้มาโชคโชคดีโชคร้ายไม่รู้มาทำเป็นประธานชมรมสมัครปูมาหลายสมัยครับก็ เรื่องที่ผอ.สุวรรณีเล่าให้ฟังหมดเป็นเรื่องที่วิตกกังวลแม้ทั้งชมรมสมัครปูผมเองก็โดนทักท้วงโดนแต่ละวันที่ผ่านในสัปดาห์ที่ผ่านเนี่ยผมยังโทรศัพท์มากพี่วิชาพี่รู้ข้อมูลไหมพี่ทำยังไงชมรมนิ่งทำไมอะไรเงี้ยคือจนสุดท้ายเมื่อคืนเมื่อวานตอนบ่ายก็ที่ตกลงว่าเราต้องมีประชุมวันนี้แน่นอนนะฮะนั้นผมก็เรียนว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับผมขอเรียนว่า ในฐานะที่เพลินผมเป็นคนที่สนใจเรื่องภูมิศาสตร์มากนะฮะ พื้นที่สุริยะสูงเนี่ยส่วนนี้จะเป็นพื้นที่สูงครับสูงนะฮะสูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแถวถนนนารายณ์นะฮะถนนเจ้าสมุทรถนนอะไรก็แถว ถนนสายลวดถนนนางมาลา โซนนั้นจะต่ำมากครับ นะครับโซนต่ำมากอย่างที่พี่ประจักษ์ว่าเนี่ยที่อยู่มานี่ไม่เคยน้ำท่วมในเขตนิคมบางปูเลยยกเว้น ยกเว้นน้ำท่วมจากน้ำฝนซึ่งทางสมัยก่อน ความสามารถของกัสโก้ในเรื่องเครื่องมือจะไม่พร้อมก็มีน้ำท่วมอยู่บ้างอันนั้นก็ก็เป็นไปได้นะก็ได้แต่ถ้าเป็นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือน้ำทะเลที่เข้ามาในเขตนิคมเนี่ยผมไม่เคยเห็นครับยี่สิบสี่ปีที่มาที่นี่ แม้แต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะฮะ ซึ่งเป็นน้ำท่วมมากที่จังหวัดสมุทรปราการครับ น้ำท่วมน้ำท่วมตลอดน้ำที่ขึ้นมาสูงถึง ถ้าถนนถ้าถนนสายลวดใครใครรู้จักนะก็มาถึงอู่รถเมล์ขสมกหน้าทางกรุงเทพนะฮะหัวปลาหัวปลาหม้อไฟนะจมน้ำนะฮะ แต่มาไม่ถึงโค้งโค หาดตะวันถนนไปหาดตะวันลานี่หมดครับไม่มีเหลือเลยครับ ในตลาดนั้นปากน้ำทั้งหมดทุกอนูเป็นหน้าโรงเรียนเรือท่วมหมดก็ไปถึงโค้งจระเข้ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายจมน้ำครับนี่ที่เคยเห็นมีสามแปดนะครับ ขนาดท่วมหนักนะฮะฉะนั้นในพื้นที่ตอนนี้มันสูงครับผมยังมั่นใจว่า ไม่น่าจะท่วมได้ อันที่สองเบิร์นผมก็ทำงานในชมรมสิ่งแวดล้อมสมุทรปราการมีการประชุมกันเมื่อเร็วนี้ได้มีคุยกับพวกระดับของสำนักแผนนโยบายของสิ่งแวดล้อมมาคุยด้วยนะครับเขาก็พูดในเชิงที่ดีกับผมว่าพื้นที่ส่วนเนี่ยแต่ไปจนถึงไปถึงคลองด่านตำรวจนะเป็นที่เขาจะสูงนั้นน่าน่าจะน่าจะสบายใจได้ถ้าบอกน่าจะสบายใจได้ครับและอย่างที่ท่านทางคุณอุดรบอกว่าทางน้ำทางเหนือเนี่ยยังมาไม่ถึงเนี่ยมันก็มีคลองต่างๆที่รองรับอยู่แล้วผมจะมั่นใจกันขณะเดียวกันข้างนอกเนี่ยมีพื้นที่เยอะที่เหมือนเหมือนกับเป็น เขื่อนเขื่อนโดยอัตโนมัติครับมันกันน้ำไปหมดนะครับ นั้นผมว่าขอให้สบายใจดีกว่านะจากประสบการณ์ที่ผมมาอยู่นี่ยี่สิบสี่ปีแล้วเป็นครั้งเดียวแต่มาไม่ถึงนี่นะฮะ แต่ก็เห็นทำนั้นก็มีครั้งหนึ่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบที่นี่ตกหนักมากครับวันนั้นนะซอยหกถนนสายสองนะฮะโรงงานแล้วเรา เอ พี พี ซอยหกนะทั้งสองโรงงานเส้นทางนั้นเป็นคลองไปเลยฮะ ก็เห็นแค่นั้นซึ่งมันก็ได้ก็เป็นเพราะเรื่องปั๊มน้ำแต่ระดับน้ำข้างนอกต่ำกว่าครับ ท่านผมเชื่อว่าสิ่งนี้ที่ผมถ่ายทอดมาก็เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านมั่นใจว่าเราสบายใจครับ อันที่สามครับถ้าว่าท่านเคยไปเดินเลาะริมทะเลไหมครับถ้าว่าท่านเคยเลาะริมทะเลจะเห็นว่าโครงการพระราชดำริของรถการลงของหลวงเราเนี่ย ทำเขื่อนไว้มานานแล้วครับทำมาตั้งทำมาตั้งแต่ส่วนหนึ่งตั้งแต่ บ้านบางยะแพรกนะฮะมา